สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
พันตำรวจเอกภาคภูมิเปิดใจ ความสัมพันธ์ มินนี่ เจ้าแม่เว็บพนัน หลังมีภาพแนบชิด จากกรณีตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือสอทนำหมายค้นเข้าตรวจสอบบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจ และบ้านที่ซื้อไว้ให้ลูกน้องพักรวมห้าหลัง ภายในหมู่บ้านในซอยวิภาวดี หกสิบ หลังสโมสรตำรวจหลังพบมีเส้นทางการเงินเกี่ยวข้องกับเว็บไซต์พนันออนไลน์ ต่อมาได้ค้นเป้าหมายรวม สามสิบ จุด ในพื้นที่ หก จังหวัด ประกอบด้วยเพชรบุรี สมุทรปราการ กรุงเทพ ขอนแก่น อุดรธานี และสระบุรี เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมตัว นายตำรวจที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ยศ พลตำรวจตรี พันตำรวจเอก ซึ่งเป็นชุดทำงานของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน รองผบ.ตำรวจ และยศ พันตำรวจเอก นอกจากนี้ยังปรากฏภาพของพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย ลูกน้องของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ ดูสนิทสนมกับมินนี่ สาวสวย และผู้ต้องหาเว็บพนันออนไลน์ ล่าสุด พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย เปิดใจถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่า ตนกับมินนี่รู้จักกัน โดยไม่ได้ปฏิเสธตรงนั้น ซึ่งรู้จักใกล้ชิดกัน แต่ไม่ได้พบเจอกันบ่อย โดยรู้จักมินนี่ไม่นาน ช่วงไปเป็นผู้กำกับเมืองเลย และไม่ได้เจอกันประมาณสองปี เพิ่งได้มาพบอีกครั้งเมื่อต้นปี และไม่ได้มีความสัมพันธ์ ฉันสามีภรรยา หลังเกิดเรื่องยังไม่ได้คุยกับมินนี่ หรือคุยกับใคร จากนี้ต้องไปกราบขอโทษบิ๊กโจ๊กที่ทำให้เสียหาย ตอนนี้ครอบครัวได้รับผลกระทบและเสียหาย แต่สิ่งไหนที่ตนทำก็พร้อมรับผิดชอบ ส่วนสิ่งไหนไม่ได้ทำก็พร้อมต่อสู้ ส่วนตัวผมไม่รู้ว่ามินนี่เคยทำอะไร ซึ่งยืนยันผมไม่เกี่ยวข้องด้วย
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ